สวัสดีค่ะ Good morning นะคะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยวันนี้ โอ้โห เมื่อคืนนะคะ กราฟลงสนั่นหวั่นไหวเลยเนาะแหมก็ข่าวนะทำให้ทุกสถานการณ์เปลี่ยนไปได้อย่างฉับพลันนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะสิ่งที่โค้ชเห็นนะคะก็คือ ถ้าเกิดว่ากราฟไม่สามารถนะ ไม่สามารถผ่าน 2367 2366 ไปได้นะคะ แล้วก็กลับมา retest ยืนตัวแถวเนี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะเนาะ มีโอกาสที่จะ เป็น double bottom หรือเปล่า แล้วก็ขึ้นไปนะคะ แล้วถ้ากราฟปีนราคา 2382 ได้นะคะ ก็ retest แล้วก็ breakout ขึ้นไปนะคะ 2395 นะคะ มีโอกาสขึ้นไปแบบนี้เนาะ อันนี้คือขาขึ้นนะ แล้วถ้าผ่าน 2395 ได้ก็มีโอกาสไปถึง 2408 แล้วก็ 2412 นะคะ มีโอกาสขึ้นไปถึงนั้นนะคะ ตรงนี้ก็กลายเป็น Dragon Pattern ไปนะคะ กลายเป็น Dragon Pattern ไปสำหรับ M1 นะสำหรับ M1 นะคะ <coughs> แล้วก็ ประมาณนี้ ก็การขึ้นไปนะคะ ไม่ใช่ขึ้นไปเพื่อขึ้นเลยนะคะ ขึ้นไปเพื่อ retest ค่ะนะคะ เพราะว่ากราฟทำการเบรกเมื่อคืนนี้เนาะทำการเบรกเมื่อคืนนี้เบรกลงมาเนี่ยค่ะ เขาก็จะต้องขึ้นไป retest แล้วก็ลงต่อ แล้วถึงจะตัดสินใจได้ว่าลงต่อและต่อหรือเปล่า ถ้าลงต่อและต่อกราฟจะต้องอยู่ใต้ 2378 หรือลึกกว่านี้นะคะ เขาก็จะลงต่อนะคะ ตอนนี้หรือนะ ถ้ากราฟขึ้นมาแล้วไม่สามารถผ่าน 2378 นี้ได้ กราฟก็ไม่ขึ้นนะคะทุกคนนะ อย่าหาว่ากราฟจะขึ้นอย่างเดียวไม่ได้นะนะคะ กราฟก็จะไม่ขึ้น ถ้าผ่านไม่ได้นะคะ แต่ถ้าผ่านได้โอเค retest ค่อนข้างไกลเนาะอ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ ตอนแรกโค้ชคิดว่า เอ๊ะ descending เนาะ descending มันจะต้องบินขึ้นไปเนาะ descending มันต้องบินขึ้นไปนะคะ แต่กลายเป็นว่าถ้ามันเบรกมาแบบนี้มันเป็นอะไรคะ semi มันเป็น symmetrical triangle แล้ว แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือมันถึง 100%แล้วไง มันถึง 100%ละ เราก็เลยมองว่ามันน่าจะสร้าง pattern เพื่อที่จะกลับไปหรือเปล่า กลับไป retest อย่างน้อยๆ retest 11เนี่ย 11 12 นะคะ retest ของ symmetrical triangle นะคะ แต่ถ้าเขาปีนราคาอย่างที่บอกนะคะ ปีนราคา 78 70 อะไรตรงนี้ไม่ได้ เขาก็ลงต่อนะคะ ลงต่อเลย ลงค่อนข้างลึกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เคลียร์นะ ต้องเคลียร์พอร์ตนะคะ อย่างที่บอกเมื่อคืนนะคะว่าถ้าเกิดว่ากราฟปีน 11 ไม่ได้นะคะ ข่าวมาก็ อันตรายเหมือนกันนะคะ เสี่ยวเหมือนกัน ก็เลยต้องให้เคลียร์พอร์ตตั้งแต่ราคา 11 เนาะนะคะ ก็ถือว่า กราฟลงมาลึกเลยเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะขึ้นอยู่เนาะแต่รอเขาทำโครงสร้างตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าเขาจะสามารถปีน trend line นี้ได้หรือไม่ ถ้าเขาปีน trend line ราคาขึ้นไป 82 83 อะไรเงี้ย ก็มีสิทธิ์ที่จะ retest ไปที่ 11 12 นะคะ แต่ถ้าปีนไม่ได้เขาจะลงต่อนะคะ ลงต่อไปถึงนู่นเลย 62 ถึง 57 เนาะ 62 ถึง 57 ก็อีกราคาหนึ่งที่เขาจะมีโอกาสมา test ก่อนนะคะ เป็น trend line มา test แล้วก็สร้าง pattern เขาอาจจะทำเป็น cup อีก cup หนึ่งก็ได้ อีก cup หนึ่ง นะคะ แล้วค่อยบิน ก็อันนี้มุมมองในขาขึ้นนะคะ เพราะว่ามองจากพฤติกรรมเก่า กราฟเบรกลงมา แล้วก็ทำ cup เนาะทำ cup เช่นเดียวกันแต่ว่าอันนี้มันเกิดใน time frame เล็ก กราฟเทลงมา แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาแบบ ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ซอยเล็กๆแบบนี้ แน่นอนว่าจะขึ้น ไปเลย แต่ถ้าไม่สามารถจะผ่าน1976เอ้ย12376นะคะ ไม่สามารถปีนราคาตรงนี้ได้ ไม่สามารถปีน trend line ได้ ลงต่อมาถึง2357ลึกสุดที่2335หรือ30เลย ลึกสุดถึง2,300ด้วยซ้ำ อ่ะผมพาไปดูกราฟ <coughs> อันนี้เป็นที trend line ก็คือถึงแล้ว เนาะเนี่ยถ้าปีนราคาไม่ได้ก็ไม่สามารถขึ้นได้ ก็ยังคงเป็น channel ขาลงนะ เป็น bearish channel ลงไปเรื่อยๆนะคะ ตอนแรกที่โค้ชคิดว่าเขาน่าจะเป็น Descending เนาะน่าจะถึงแล้ว น่าจะต้องแบบขึ้นได้แล้ว แต่ว่า breakout ลงมาค่อนข้างลึก ก็เลยเนี่ยราคา 82 หรือว่า 2397 อะไรเงี้ยมันสำคัญ ถ้าเกิดว่ามันผ่านขึ้นไปไม่ได้ มันไม่ขึ้นนะคะ มันจะลง แล้วก็ค่อนข้างลงเนาะก็ถ้าจะ sell นะคะ ราคา 82 23 82 80 เนี่ย สามารถกด sell ได้นะคะ สามารถกด sell ได้ ถ้าจะ buy นะคะ ราคา 2366 2362 63ตรงเนี้ยก็เปิด buy ได้นะคะหรือจะให้แบบรอลึกๆเลย รอลึกๆเลย ก็เนี่ยค่ะ 62 63อ่ะน่าจะได้นะคะ เพราะว่ามันสุดแล้ว มันกำลังตั้งฐานหลักนะคะทำให้เราสามารถที่จะรอดูก่อนนะคะว่าเขาทำอะไร ถ้าเขาเป็น double bottom แล้วเขาก็ขึ้นนะคะ ถ้าเขาผ่าน 82 ได้ เขาต้องผ่าน 86 90 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 95 เขาถึงจะขึ้นไปได้นะจ๊ะ โอเคนะ อันนี้คือเส้นทางการเดินทางของกราฟ แล้วก็วางแผนนะคะว่าถ้ากราฟลงมาไม่ผ่าน 67 นะคะ แล้วก็เปิด buy ขึ้นไปเก็บสั้นค่ะ เก็บสั้นโค้ชแนะนำให้เก็บสั้นนะคะ ถ้าเราถือยาวเราก็จะเจอในเหมือนกรณีเมื่อคืนนะคะ ถือยาวเราไม่ยอมเก็บไงเนี่ยนะคะถ้าเราไม่ยอมเก็บเจอกระชากลงมา ตอนนี้กระชากลงมากี่จุดแล้วค่ะ ถ้าเราไม่ยอมเก็บสักที 4,000 จุด แม่เจ้า 4,000 จุดล้าวลานอยู่นะนะคะแล้วโดนลาก 4,000 จุดนะคะ ไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บสั้นค่ะ แต่ว่าให้เราดูว่าถ้าไปตามเงื่อนไขกราฟอะค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟขึ้นมาไม่ผ่าน 82 เคลียร์ไม้ buy นะคะ ไม่ต้อง buy แล้วเนาะเขาก็จะลงเพราะกราฟจะลงนะคะ กราฟจะลงต่อแล้วก็ต้องเคลียร์ลง sell ก็ได้นะคะ sell ลงมาก็มาเก็บแถวแถว366 ถ้ากราฟไม่ทะลุ เราต้องเคลียร์ไม้ sell นะคะ เปิด buy นะคะว่ากราฟจะทำ pattern นะแล้วเราก็มารอดูกันเนาะเดี๋ยวโค้ชจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟมี pattern แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เทรดระวังระวังเนาะนะคะ เล่นได้ทั้ง buy ทั้ง sell ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ